สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Car Zone วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่หลายคนรอคอยกันอยู่ และเป็นหนึ่งใน Compact เอส ยู วี ที่กำลังมาแรงมากในตลาดโลก รวมถึงบ้านเราเช่นกันนั่นก็คือ Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดจากความสำเร็จในรุ่นก่อน และปีนี้ Toyota ก็ได้มีการปรับปรุงในหลายจุด ทั้งในด้านดีไซน์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทำให้ผู้ใช้ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่เหนือกว่าเดิม เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกก่อนครับ Corolla Cross สองพันยี่สิบสี่ ได้รับการปรับโฉมเล็กน้อยเพื่อให้ดูสปอร์ตทันสมัยขึ้น ไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้เรียวยาวขึ้นเสริมความดุดันและความพรีเมียมมากกว่าเดิม กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ใช้เส้นสายที่ชัดเจนและมีความแข็งแรงสไตล์ เอส ยู วี กันชนหน้าปรับให้มีความหนาและมีรายละเอียดมากขึ้น ทำให้ภาพรวมของรถดูมีมิติและบึกบึนมากกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถเส้นคมที่วิ่งจากไฟหน้าลากไปถึงไฟท้ายทำให้ตัวรถดูยาวและเพรียวขึ้นในขณะเดียวกันก็ยังคงความสูงโปร่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Corolla Cross ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยถูกออกแบบให้มีความเงางามและลงตัวกับสัดส่วนของรถมากๆ ด้านท้ายของรถก็ไม่ธรรมดาครับไฟท้ายเลดแบบใหม่ทำให้ดูหรูหราและสปอร์ตมากขึ้น ฝากระโปรงท้ายถูกออกแบบให้เปิดกว้าง ใช้งานสะดวกและยังมาพร้อมฟังก์ชันเปิดปิดด้วยไฟฟ้าในบางรุ่น เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันสีตัวถังที่เพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีหลายโทนใหม่เช่นสีเงินเมทัลลิกและสีน้ำเงินเข้ม ที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นมากขึ้นบนท้องถนน เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบสี่ ยังคงมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด โดยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองดีส่วนรุ่นไฮบริดนั้นใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จุดเด่นของรุ่นไฮบริดคืออัตราการประหยัดน้ำมันที่ทำได้ดีมาก การขับขี่จริง Corolla Cross สองพันยี่สิบสี่ ให้ความมั่นใจในทุกเส้นทางช่วงล่างปรับเซตมาใหม่ให้มีความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ก็ยังคงเกาะถนนได้ดีเมื่อต้องเข้าโค้งหรือวิ่งด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองไวทำให้ผู้ขับรู้สึกควบคุมง่าย โดยเฉพาะในเมืองที่ต้องเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลนบ่อยๆ ตัวรถมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน เสียงลมและเสียงเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสารน้อยลง ทำให้การเดินทางใกล้สบายขึ้น สำหรับความเร็วสูงสุดรุ่นเบนซินสามารถทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่นไฮบริดจะอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน การเร่งแซงในความเร็วปานกลางทำได้ดี เกียร์ ซี วี ที ปรับรอบได้เนียนทำให้ไม่รู้สึกหน่วงจนเกินไป เรื่องที่หลายคนสนใจที่สุดคงหนีไม่พ้นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันครับ รุ่นเบนซินจะทำได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นไฮบริดประหยัดได้มากขึ้นไปอีก เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องใช้รถในเมืองหรือเดินทางบ่อยๆ ระบบไฮบริดช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและประหยัดเชื้อเพลิงได้จริง ในด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟีเจอร์สำคัญเช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยดึงพวงมาลัย และระบบไฟสูงอัตโนมัติเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง เมื่อพูดถึงราคา Corolla Cross สองพันยี่สิบสี่ ในตลาดไทยรุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์เบนซินมีราคาอยู่ประมาณ เก้าจุดแปด แสนบาทไปจนถึงรุ่นท็อปไฮบริด Premium Plus ที่แตะระดับประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาท ราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ให้ความคุ้มค่าในระยะยาว เพราะนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูงจนเกินไป สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบสี่ เป็นรถ SUV ที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่และครอบครัวยุคปัจจุบันที่ต้องการความอเนกประสงค์ ความประหยัดและความปลอดภัยในคันเดียวดีไซน์ภายนอกที่ดูสปอร์ตและหรูขึ้นทำให้รถคันนี้โดดเด่นมากขึ้นบนถนน สมรรถนะการขับขี่ก็ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล รุ่นไฮบริดก็เป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับคนที่อยากได้ความประหยัดขั้นสุด และที่สำคัญคือราคายังอยู่ในระดับที่จับต้องได้ ใครที่กำลังมองหารถ SUV ในปีนี้ Corolla Cross สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับ Corolla Cross ใหม่บ้างคุ้มค่ากับการอัปเกรดหรือไม่ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Zone ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ ความยาวบทนี้ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ คำครับ คุณอยากให้ผมทำสคริปต์นี้ให้อ่านง่ายขึ้นแบบ ภาษาพูดสบายๆสำหรับการเล่าในวิดีโอใหม่ครับ หรืออยากคงสไตล์กึ่งรีวิวแบบเป็นทางการไว้